ตอนก่อนไปสอนกุ้ง สิไปสอนกุ้งเด้อค่ะ เบิ่ง เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก ขนยาวๆ พี่น้อง โอ้ย เขาเพิ่นแหลมเปียบเลย เขางามงาม เบิ่งลูกเพิ่นนอนอยู่นี่ นั่นยืนอยู่หั่น ข้างแม่เพิ่นน่ะ เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก พุ้น นอนกินนมอยู่พุ้นโตหนึ่ง มีลูกทุกตัวเลยนะ โอ้ ลูกๆ เขาอยู่กับตัวใหญ่นอนอยู่โน่นตัวหนึ่ง ไปสอนกุ้งค่ะพี่น้อง อากาศดีดี แดดออก แต่ว่ายืนในฮ่มแบบนี้หนาวเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย ควาย เออ ควายว่าซั่น งัวตู้ งัวหน้าตู้ เบิ่งตัวนี้ ผมปิดตา หวีผมออกแน่ <laughs> แนมเห็นติ มันปิดตาเด้นั่น โอ้ยเนาะ บ่ยอมมัดแล้วเนาะ ปล่อยผมเซ็กซี่ว่าซั่น ห่วย ตาฮัก ตอนนี้ทุ่ม 25 นาที ไปเด้อค่ะพี่น้อง ไปสอนกุ้งกัน เห็นเพิ่นมานอนนี่เนาะ โดนแล้ว เพิ่นบ่ได้มาข้างทางนี่ ก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งลูกเพิ่น เพิ่นก็ตีตาเรียบร้อยเด้ มีป้ายเด้นั่น 0279 ลูกเพิ่น ไฟก็ดังแมบแมบแมบนะคะ ไฟฟ้า นี่นอนอยู่นี่ก็ตัวหนึ่ง ตาฮัก ตาฮัก นี่ค่ะ สวิง สวิง สวิงเด้อนี่ สวิงเด้อนี่ ไป นี่ กระป๋องใส่กุ้ง ไปค่ะ ไป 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 จะอยู่โดน เดี๋ยวมันสิแนมบ่เห็นโตกุ้ง โอ้ย แนมเห็นอยู่ดอก ตะวันตกดิน 3 ทุ่มพุ้นพี่น้อง ใส่เกิบบูทมาเด้อค่ะนี่ มื้อนี้ โอ้ย เบิ่งดูค่ะ ธรรมชาติ พุ้น จะไปช้อนตรงนี้นะคะ ไม่ไกล ไปไม่ไกลค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้ทานข้าวนะคะ ออกมาช้อนกุ้ง ถ้าได้กุ้งเดี๋ยวจะทำให้กิน <laughs> เดี๋ยวจะทำ <laughs> ให้ทำกิน แล้วก็จะไลฟ์สดตอน 3 ทุ่มนะคะ <laughs> กินเสร็จก็เข้านอนนะคะพี่น้อง เอ้ย มาสอนกุ้งมาสอนกุ้ง ไปไหนกัน ติ๊ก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  โอ้ยน้ำนิ่งน่าตกปลามากเลย ไม่ได้ซื้อตั๋วโอ้ย ไม่ได้ซื้อตั๋วก็ไม่กล้ามาตกนะคะทุกคน เพราะว่าเขาทำเตียนโล่งหมดแล้ว ไม่มีที่แอบ มาเด้อ มาสอนกุ้งนำกัน โอ้โหผมยาวมากเลย
Du ved, og så siger han mere.
ผมยาวมากเลยเหมือนผมตุ๊กตาเลย ไปไม่ไกลค่ะทุกคนแค่นี้เองนี่ต้นไม้นั่น โอ้โหลูกหงส์นอนตากแดด อยู่กันมาตั้งลูกสามสี่ เลิกกัน เลิกเป็นเลิกต้องแบ่งลูกคนละครึ่ง ว่าสั่น บ่ได้กินข้าวเด้อมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยพาลง พามาสอนกุ้งค่ะ หาอยู่หากินเนาะ หาอยู่หากินเนาะ มา รุ้นกันว่าจะได้ไหม นี่ตรงนี้ค่ะ มีก้อนหินอยู่นะ โอ้ย บรรยากาศดีมากเลย เอ้า สงสัยไอ้นี่ โอ้โห โอ้ยเขามานอนตากแดดกันนี่ค่ะดู <laughs> น่ารักจังเลย คุณแม่ลูกดกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ลูกเขาก็ใหญ่หมดแล้วค่ะทุกคน แดดออกก็นอนตากแดดเนาะ ว้าว นี่ตรงนี้นะคะทุกคน ไม่ไปทางโน้นทางโน้นคนเยอะ ทางโน้นคนเยอะอากาศดี คนมาเล่นน้ำทะเลกัน แล้วก็ มาทางคนที่ ไม่เยอะ ลมนิ่งมากเลย แถวนี้มีไหมแถวนี้ก็มีก้อนหิน เดี๋ยวลองดู แถวก้อนหินนี่กันค่ะ แต่คนนี้ทำอะไรอ่ะ ตกปลาเหรอ แต่คนนี้ตกปลาเหรอ แต่ลองไปดู สำรวจดูว่ามีกุ้งไหม ไปสำรวจดูว่ามีกุ้งไหม ใส่รองเท้าไอ้นี่มานะ ลงตรงไหนลงตรงไหน เอาสวิงลงไปด้วยดีกว่า ไปช้อน ไม่ต้องดูเสียเวลา เผื่อมีก็ต้องขึ้นมาอีก เอาสวิงไปด้วยดีกว่า เอาไปล็อกจักรยานตรงไหน ตรงที่นั่งโน้นดีไหม แต่ล็อกจักรยานเลยดีกว่า โอ้เนาะ อะไร ตาคนนี้วางปลาใช้ไอ้นี่วางปลาหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนหรือว่าตำรวจ รูดซิปก่อน ไปดูเอากุญแจยังเอาแล้ว เอาแล้วไปตรงนี้ อุ้ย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  ไผนอ ไผนอ มาซ่อนกุ้งนำกันค่ะพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันสิมีบ่ แต่ต้องช้อน โอ้ย น้ำขึ้นเยอะเลยทุกคน เห็นไหม น้ำขึ้นเยอะมาก แต่ว่าเราใส่ไอ้นี่ มันสิมีบ่ โอ้ย น้ำขึ้นอย่างนี้มันจะมีไหมเนาะ ฮะ จะทำสวิงให้ดูค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะหนึ่งท่านนะคะ นี่สวิงของเดนมาร์ก โอ้ย น้ำขึ้นยันนี่เลยทุกคน อ้าย ตั้งไหนดี ตั้งไหนดี ห้ามล้มนะ ห้ามล้มนะกล้อง นี่นะคะ นี่สวิงที่นี่ค่ะ งัดเข้ามา งัด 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 แล้วก็ล็อก นี่นะคะ สวิง ได้แล้ว เอ้ย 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 หมดเลยโทรศัพท์ก้อย เอ้ย น้ำเข้าไหมเนี่ย โทรศัพท์ยิ่งพังอยู่ ตาย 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 ถอดเสื้อก่อน เอ้ย ไม่ใช่ เอาเสื้อเช็ดก่อน โอ้ย นั่น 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 อะไรอ่ะ ทุกคน ข้างหลังดำไอ้นั่นเลยอ่ะ อ๋อ เป็นอะไรเนี่ย ไม่นะ ลงก่อนดีกว่า